VVIP.
เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีวงที่ออกกับ Sony Music 3-4 ซิงเกิลที่เป็นเพลงของตัวเองแต่งเองออกในนามตัวเองจริงๆเนี่ยมีเพลงเดียวเป็นประมาณแบบจะแต่งงอสาวเราเลือกที่จะอยู่ตรงนี้แต่คนที่มาเป็นแฟนเราอ่ะก็อาจจะเลือกเราแต่เขาไม่ได้เลือกการเมืองเขาอาจจะแบบรู้สึกว่าเขายอมมาอยู่ในการเมืองเพราะเรา สวัสดีครับผมณัฐธนัทนะครับเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง อย่างคือจริงๆอะชื่อเล่นอะชื่อนัทแล้วแม่เรียกลูกนัทแล้วก็ครอบครัวคุณแม่ก็เลยเรียกลูกนัทแล้วก็ครอบครัวที่เป็นนักธุรกิจเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีพื้นที่ขาวเบาๆอยู่ในแบบวงสังคมแบบนั้นอยู่แล้วนะฮะมันก็ชื่อมันก็จะติดเป็นลูกนัทมาตลอดอะไรประมาณนั้นแล้วพออยู่ในครอบครัวแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เลยเป็นแท็กติดกันไปว่าไฮโซแล้วก็ลูกนัทสื่อสร้างคำว่าไฮโซตรงนี้ขึ้นมาเพื่อจัดกรอบให้คนกลุ่มหนึ่งใครก็ตามที่เกิดมาในครอบครัวคนมีตังค์ในสังคมแบบไทยสื่อก็อาจจะแบบพยายามจะตีกรอบว่าเขาต้องใช้คำว่าไฮโซผมก็เลยเข้าใจว่าโอมคงเป็นที่มาคำว่าไฮโซมั้งผมคิดว่าวันนี้ ถ้าในความหมายคำว่าถ้าเป็นไฮโซแล้วเป็นลูกนัทเนี่ยผมว่าเจตนาคนเรียกเขาก็ไม่ได้แบบพยายามที่จะแบบว่าแบบรู้สึกว่าแบบคำนี้ต้องมีความหมายว่าอะไรนะมันก็อาจจะเป็นแค่คำที่เรียกติดปากไปแล้วสำหรับผมอะ ผมเทรดหุ้น <laughs> คือเล่นหุ้นมันเป็นอาชีพหาเงินที่ง่ายที่สุดและสบายที่สุดเพราะว่ายังไม่ต้องออกไปทำอะไรจริงๆอยู่แค่นั่งอยู่หน้าคอม แต่ว่ามันก็โอเคมันต้องใช้การศึกษาระดับหนึ่งนะแล้วก็แต่ขาดทุนมาทีนึงก็คือยับเหมือนกันคือมีความสนใจเรื่องการลงทุนตั้งแต่เด็กแล้วเหมือนกันไปดูหนังมาหรือว่าไปได้ยินมาว่าคนแบบคนเล่นหุ้นรวย แล้วเราอยากหาเงินด้วยตัวเอง เราเลือกที่จะใช้วิธีนี้หาเงินอาจจะต้องบอกว่าเราไม่ถนัดหรือว่าไม่ได้มีความสามารถในการแบบทำธุรกิจจริงๆแบบ ออกไปทำอสังหาหรือออกไปแบบเปิดร้านอาหารหรือว่าไปเปิดแบบคนอื่นๆเนี่ยเราก็เลือกในสิ่งที่เราชอบแล้วถนัดแล้วเราคิดว่าเรามีเวลาทำแล้วมีความสุขเราก็จะชอบกิจกรรมที่ทำให้เราแบบโฟกัสกับเรื่องนั้นเรื่องเดียวก็แบบชอบแบบขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปชอบทำอาหารแล้วก็ชอบทำเครื่องดื่มหรืออย่างแบบขี่ม้าหรือแบบเล่นดนตรีเล่นอะไรเนี่ยเราก็ต้องแบบปลดปล่อยและปล่อยวางทุกอย่าง แล้วก็ทำอะไรที่เราชอบ แล้วมันกิจกรรมที่เราชอบเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นกิจกรรมที่แบบ มันไม่ allow ให้อยู่แบบ คิดเรื่องอื่นนอกจากสิ่งที่ทำอยู่ถ้ายกตัวอย่างอย่างการขี่มอไซค์มันคือเป็นกิจกรรมที่เราคิดเรื่องอื่นนอกจากการขี่มอไซค์ไม่ได้เลยเพราะเราต้องมีสมาธิแบบจริงจังมากคือเราเหม่อไม่ได้เราแบบวอกแวกไปคิดเรื่องงานเรื่องการเมืองเรื่องแบบอะไรอื่นๆไม่ได้เพราะเราต้องแบบเราต้องขี่มอไซค์การเป็น biker เป็นไลฟ์สไตล์อย่างหนึ่งมันก็จะเป็นการแบบปลดปล่อยและปล่อยวางด้วยแล้วก็แบบไปทางก็เหมือนแบบ เป็นจุดพักผ่อนแต่ก็เป็น activity ของมันเองอย่างแบบการไปกางเต็นท์หรืออะไรเงี้ยหรืออย่างบางวันถ้าไม่ได้มีเวลามากก็อาจจะแค่ออกไปขี่วนแล้วก็กลับบ้านอะไรแบบนี้ ตั้งแต่เด็กเลยเพราะว่าอยากทำอาหารจีบสาว แบบคือเราเริ่มเช่าคอนโดอยู่เองแล้วก็เริ่มมีแฟนแล้วคิดว่าแค่อยากทำแบบแค่อยากทำอาหารเช้าให้เขากินเป็นอาหารเช้าแบบดีๆหน่อยแบบไม่ใช่ไปซื้อมาอะไรเงี้ยมันก็เลยจริงๆก็เลยเริ่มมาจากอาหารเช้ากับกาแฟ feel แบบ egg Benedict เป็นแบบแบบอาหารแบบไข่ๆที่แบบว่ามันแบบหรูหรานิดนึงแต่ว่าอยากทำเองแล้วหัดจากนั้นครั้งแรกคือเราทำแบบทำแล้วไม่เสิร์ฟด้วยอ่ะเพราะว่าแบบแค่ทำเห็นก็รู้แล้วว่าไม่ work สุดท้ายก็ต้องแบบไปสั่งจากข้างนอกมากินอยู่ดีอะไรเงี้ยยุคนั้นมันก็มี YouTube แล้วก็เลยแบบพยายามแบบหัดจนแบบจนทำอาหารเช้าได้แล้วมันก็เลยลามอาหารเช้าเป็นอาหารเที่ยงอาหารเย็นอะไรเพื่อนๆจะ peak ที่สุดเรื่องการย่างเนื้อเพื่อนๆจะแบบขอสเต็กตลอดเวลา แต่ไม่รู้สำหรับเราเราก็รู้สึกว่าสเต็กมันก็แค่แบบ เนื้อกับเกลือแล้วก็น้ำมันกับไฟอ่ะมันไม่ได้แบบมันยังไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นขนาดนั้น มันบดเหมือนยากเหมือนง่ายนะแบบไม่ง่ายมันบดเหมือนง่ายแต่ไม่ง่าย แล้วโดยเฉพาะมันบดจริงๆอ่ะมันบดแบบสูตร original สไตล์ฝรั่งเศสจริงๆที่แบบเรียกได้ว่า จำนวนเนยแบบ1 ต่อ 1อ่ะจำนวนมันฝรั่งอ่ะมันอันนั้นอ่ะจริงๆแล้วทำมาพุ่งๆตรงว่าทำไม่ง่าย Latte art เริ่มมาจากความเบื่อแต่เป็นคนชอบกาแฟแล้วแต่จริงๆไม่ชอบกินกาแฟนมชอบกินกาแฟดำแต่ว่าประมาณปีที่แล้วมันมีเทรนด์คาเฟ่มั้ง <laughs> เราชอบนั่งร้านกาแฟแล้วเราชอบไปนั่งทำงานชอบไปนั่งเทรดหุ้นชอบแบบเอา iPad ไปนั่งเทรดหุ้นร้านกาแฟแบบเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศด้วยความแบบความคันนั่นแหละด้วยความที่คนทำอาหารอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอมันมีแบบพอมันเป็นแบบ Latte art ที่เขาแบบทำแล้วแบบวาดรูปได้อย่างเงี้ยเราก็แบบเราก็ต้องหัดหน่อยเพื่อแบบทำให้เป็น ก็ทำเป็นอยู่รูปเดียวทำเป็นรูปหัวใจเวลาแบบจีบสาวอีกแล้วแล้วก็กาแฟรูปหัวใจทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าแบบ10แก้วก็ไม่ใช่ว่าทำได้10แก้วนะแก้วแต่ตั้งแต่ตาบอดมาเหลือตาข้างเดียวเป็นครั้งแรกที่แบบที่ทำ Latte art แบบ ด้วยตาข้างเดียว <laughs> สเปค จริงๆก็ต้องบอกว่าสเปคแบบชอบสไตล์ลูกครึ่งชอบสไตล์ที่ออกแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยเพราะว่าเราถ้าคนสนิทจะรู้ว่าเราสื่อสารภาษาไทยไม่ค่อยรู้เรื่อง หรือว่าถ้าคนที่เป็นแฟนเราถ้าใครที่เคยเห็นเราอยู่กับแฟนเนี่ยจะรู้ว่าเราพูดภาษาอังกฤษกับแฟนตลอดเพราะว่านี่ต้องบอกว่าเป็นแบบเป็นภาษาให้เราถนัดกว่าหรือจริงๆในแง่นั้นคือต้องบอกว่าเป็นคนที่เข้าใจเราแล้วคุยกับเรารู้เรื่องสำคัญที่สุดแต่ว่าคือแน่นอนคนสวยใครๆก็ชอบแต่ว่าความเข้าใจกันก็คือน่าจะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าเราเป็นคนยังไงเราเป็นคนแบบไหนและ concept ในการใช้ชีวิตด้วยกันอะไรประมาณนั้นตอนนี้ไม่มีแฟน <laughs> ตอนนี้คิดว่ามีไม่ได้เราไม่สามารถเอาลูกคนอื่นมาเสี่ยง กับสิ่งที่เราเป็นหรือทำอยู่ในตอนนี้ได้ เราก็ไม่อยากแบบเพิ่มภาระให้ใครต้องแบบเป็นห่วงเกินความจำเป็นเราเลือกที่จะอยู่ตรงนี้แต่คนที่มาเป็นแฟนเราอ่ะก็อาจจะเลือกเราแต่เขาไม่ได้เลือกการเมืองเขาอาจจะแบบรู้สึกว่าเขายอมมาอยู่ในการเมืองเพราะเราซึ่งเป็นจุดที่แบบเนี้ยเราเอาความเสี่ยงเนี้ยมามอบให้เขาไม่ได้มันแบบว่าเราคิดว่าแบบนี้ไม่ได้คิดว่าตอนนี้อยู่เป็นโสดไปก่อนดีกว่า เล่นดนตรีเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ว่าไม่ได้เล่นเป็นหลักเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีวงที่ออกกับ Sony Music ตั้งแต่สมัยอายุประมาณแบบ10 16 17 3-4 ซิงเกิลที่เป็นเพลงของตัวเองแต่งเองออกในนามตัวเองจริงๆเนี่ยมีเพลงเดียวเป็นประมาณแบบจะแต่งงอสาว
กับฉันที ว่ามันไม่ผิด ใช่ไหมที่ยังรักเธออยู่ หมดทั้งหัวใจ บอกกับ
มันถ้า passion เราอยู่ที่การเมืองเรามีความสุขทุกวันนี้เหนื่อยแค่ไหนบาดเจ็บแค่ไหนก็คือเรียกว่าไม่เคยมีความสุขเท่านี้มาก่อนในชีวิต ถ้าเรียกว่าเราเริ่มมีชื่อเสียงจากการแบบเข้ามาอยู่ในวงการการเมืองเนี่ยมันก็คงสามารถเคลมได้เต็มปากกว่าว่าอันนี้ก็เป็นชื่อเสียงของตัวเองไม่ว่าจะดีหรือเลวหรือว่าคนจะชอบหรือเกลียดก็ตามภูมิใจกับตัวเองก็คือเราเอาตัวเองมาอยู่ตรงนี้ได้ด้วยตัวเองไม่ใช่ด้วยเงินใครหรือด้วยครอบครัวด้วยไม่ใช่ด้วยสถานะครอบครัวแต่ด้วยความพยายามของตัวเอง
ยอมให้เธอแล้วหัวใจ